จะอยู่บิ๊กซีจ้ะ <laughs> อันนี้มากับ ฟ้าแอนภูเขา Channel จ้ะ นี่มาเดินทางนี้ดิ โอ้ย
เด็กไง
ไม่ใช่ ผิดล็อกผิดล็อก
บอก เฮ้ยพี่แป้งไปดูตรงนี้ เนี่ย
เฮ้ย
อย่าบอกว่ามึงจะซื้อนะ
ไม่ได้ซื้อ ตังค์50 บาทมีถึงปะ เฮียนึกด้วยดิ
พี่แป้งไปดูตรงนั้นกันเถอะ
โอ้โหที่เขาฮิตกันมากใช่ปะ เฮ้ย
อยากต่อยใครบางคนที่ต่อยที่ถุงเล
ฮะ นี่นะคะที่เขาฮิตกันมากก็อันนี้ค่ะไซเล็กด้วยนะคะ
อยากได้รูปเนี้ย
นี่นะคะ <laughs> โอเคดูต่อไปกันเลย
น้ำเนี่ยตรงนั้นอะ ไปดูนะ
อาจารย์ของเขาแล้วจ้ะ
ไม่จะไปซื้อชาตรงนี้พอไม่ตรงนั้น
อันนี้อยู่บีซีสุขาภิบาล3นะจ๊ะ
นั่นคือ
มีนบุรี
นี่คือบิ๊กซีเหรอ พูดผิดพูดใหม่นะ
เอ้ยอยู่โลตัสพูดผิด
ไอเราก็งงว่าเอ๊ะไปซื้อมา
อันนี้เราอยู่ที่ ของแต่งหน้ากันนะคะ ดูกันโอ้ย เฮียตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไปกลับเดี๋ยว อยากกินไอติมฟรีเข้าใจไหม ไปซื้อน้ำที่นู่นก็ได้ว่า39แล้ว